สวัสดีทุกคนนะคะกำลังรับฟัง Smart Money Podcast ตอนนี้ก็ยังอยู่กับการรีวิวหนังสือมืดมาสว่างไปมาถึงตอนที่ 4 กันแล้วนะคะ ในตอนที่ 4 เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของแสงสว่างส่องทางการดับทุกข์ ในหนังสือนะคะ ก็จะมีการเขียนถึงเรื่องราวต่างๆ ดังนี้เลยนะคะ พระพุทธเจ้าเป็นสัพพัญญูรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สิ่งที่พระองค์นำมาสอนมีเพียงเล็กน้อย เปรียบเหมือนใบไม้ในกำมือ ซึ่งมีเพียงนิดเดียวเมื่อเทียบกับใบไม้ที่อยู่ในป่า ความรู้ที่พระองค์มีอยู่มากมายก็ได้นำมาสอนทั้งหมด แต่ได้นำเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์เท่านั้น เพราะว่าชีวิตมนุษย์นั้นแสนสั้น ไม่มีเวลาเพียงพอที่จะไปรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ดังเช่นพระองค์ ความรู้บางอย่างก็ดับทุกข์ไม่ได้ พระธรรมคำสอนจึงนำไป จึงเน้นไปที่การให้มนุษย์มองเห็นความทุกข์และวิธีการดับทุกข์ที่มีอยู่ให้หมดสิ้นไป สิ่งที่พระพุทธองค์สอนจึงเป็นประโยชน์โดยตรงแก่ชีวิตของคนแต่ละคน ท่านใดที่กำลังอยู่ในกองทุกข์ลองฟังพอดแคสต์ใน EP นี้ดูนะคะว่าจะตรงและนำไปใช้ขจัดความทุกข์ออกจากใจได้อย่างไร คำสอนของพระองค์ชี้ให้เห็นว่าความทุกข์เกิดจากที่มนุษย์มีกิเลสตัณหา มีความโลภ ความโกรธ ความหลง วิธีที่จะเอาชนะกิเลสตัณหาเหล่านี้ได้ต้องรักษาศีล ปฏิบัติสมาธิและเจริญปัญญา ศีลจะช่วยขัดเกลากิเลสขั้นหยาบ สมาธิจะช่วยกำจัดกิเลสขั้นกลาง และปัญญาจะช่วยกำจัดกิเลสที่ละเอียดอ่อน เช่นความหลง ถ้าปฏิบัติศีล สมาธิ ปัญญา ในทางที่ถูกต้องจนถึงที่สุดแล้ว ก็จะรู้แจ้งเอง เห็นเอง เหมือนแม่ไก่กกไข่ไว้ ลูกไก่ที่อยู่ในไข่จะกระเทาะเปลือกออกมาเอง ไม่ต้องไปเจาะช่องให้มัน การปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกัน หากปฏิบัติถึงที่สุดแล้วจะรู้แจ้งเอง เห็นเอง บรรลุเอง จึงไม่ควรใจร้อน เพราะใจร้อนไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร หากเหตุปัจจัยยังไม่ถึงพร้อม เหมือนเอาไม้ไปเจาะไข่เพื่อเร่งให้ลูกไก่ออกมาก่อนกำหนด ย่อมจะได้ลูกไก่ที่ไม่สมบูรณ์ และยังต้องตายไปด้วย การปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกัน ต้องสร้างเหตุปัจจัยให้ดี เมื่อถึงพร้อมแล้วจะรู้เองเห็นเอง สามารถทำลายกิเลสได้เองเป็นพระอรหันต์ เข้าถึงพระนิพพาน ทำลายวงจรแห่งสังสารวัฏได้ด้วยความเพียรพยายามของตัวเอง ถ้าเปรียบสังสารวัฏก็อาจจะเปรียบได้เป็นเหมือนวงกลม ไม่มีจุดเริ่มต้น ไม่มีที่สิ้นสุด แต่เพื่ออธิบายให้เข้าใจท่านจึงลำดับ ให้เห็นวงจรของชีวิตในวัฏสงสารว่าเริ่มต้นจากอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดสังขาร สังขารเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณ วิญญาณเป็นปัจจัยนามรูป นามรูปเป็นปัจจัยสยายตนะ สยายตนะเป็นปัจจัยผัสสะ และผัสสะเป็นปัจจัยเวทนา เวทนาก็เป็นปัจจัยของตัณหา ตัณหาเป็นปัจจัยอุปาทาน อุปาทานเป็นปัจจัยแห่งภพ ภพเป็นปัจจัยแห่งชาติ ชาติเป็นปัจจัยชรา มรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะ ตามลำดับ วนเวียนกันอยู่อย่างนี้ กองทุกข์ทั้งปวงก็เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยที่สืบเนื่องกันเป็นกระบวนอย่างนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างอาศัยกันและกันเกิดขึ้น เป็นเหตุปัจจัยให้กันและกัน และสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ก็ดับ ความสัมพันธ์กันและกันเป็นวงจรนี้ เป็นวัฏฏะ เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท ความมุ่งหมายที่ท่านแสดงไว้ก็เพื่อให้เห็นความเกิดดับของทุกข์ นอกจากนั้นท่านยังสอนวิธีการที่จะนำให้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ไม่ตกอยู่ในวังวนของสังสารวัฏด้วย เพราะการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏนั้นเป็นทุกข์ การที่บอกว่าชีวิตในสังสารวัฏเป็นทุกข์นั้นสามารถพิสูจน์ให้เห็นได้ง่ายๆหลายประการ หากลองสังเกตดู ตัวเองและสิ่งอื่นๆรอบตัวจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่นั้นล้วนไม่คงอยู่ในสภาพเดิม จะต้องมีการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปตลอด จนเสื่อมสลายหรือตายไปในที่สุด ไม่มีอะไรจะฝืนธรรมชาติข้อนี้ได้ การที่ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานี้เองทำให้มนุษย์ซึ่งไม่เข้าใจกฎธรรมชาติเป็นทุกข์ เมื่อมีความสุขก็อยากให้ความสุขอยู่กับตนนานๆ หรืออยากให้ความสุขนั้นอยู่กับตัวเราไปตลอด ไม่ป่วย ไม่แก่ ไม่เจ็บ ไม่ตาย ซึ่งในความเป็นจริงแล้วสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ไม่มีใครจะบังคับบัญชาสิ่งต่างๆเหล่านี้ ให้เป็นไปตามความอยาก ความปรารถนาของเราได้ ต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัยหรือกฎเกณฑ์ของธรรมชาติเท่านั้น หลังจากตายไปแล้วก็ไม่มีใครเลือกเกิดได้ ตามที่ตนอยากจะเกิด จะเกิดเป็นคนรวย คนจน คนสวย คนหล่อ ก็ไม่ได้ ต้องไปเกิดตามอำนาจกรรมที่ทำไว้เท่านั้น ซึ่งกรรมก็มีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี หากชีวิตพลาดพลั้งไปทำกรรมชั่วเข้า ก็จะเกิดมาทุกข์ยากลำบาก ชีวิตจึงต้องดำเนินไปอย่างระมัดระวัง ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท ตามหลักฐานทางพุทธศาสนาที่ปรากฏนั้น คนแต่ละคนเกิดมาแล้วนับชาติไม่ถ้วน และส่วนใหญ่จะเกิดในทุคติภูมิ มากกว่าเกิดในสุคติภูมิ หากลองสังเกตง่ายๆ รอบตัวเราก็จะเห็นว่า สิ่งมีชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นมีเพียงนิดเดียว เมื่อเทียบกับสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย มีสัตว์เล็กสัตว์น้อยอีกมากมาย สัตว์บางชนิดออกลูกแต่ละครั้งเป็นหลายร้อยหลายพันตัวก็มี สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้คือวิธีดับทุกข์ แสงสว่างแห่งพระปัญญาของพระองค์ ช่วยให้มนุษย์หลุดพ้นจากสังสารวัฏไปได้ ช่วยกำจัดความทุกข์ที่มีอยู่ให้หมดไปได้อย่างสิ้นเชิง ถึงอย่างนั้นก็ตาม ก็ยังมีผู้คนอีกไม่น้อยที่หลงวนเวียนอยู่ในกองทุกข์เช่นเดิม เพราะไม่เคยเปิดใจรับพระธรรม ไม่เปิดใจรับแสงสว่างที่พระองค์ได้ส่องลงมา ทุกคนควรเปิดใจให้กว้างรับแสงแห่งธรรมอันจะทำให้ชีวิตมีความสว่าง รุ่งเรือง หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏอีกต่อไป คนบางคนนอกจากจะไม่เปิดใจรับแสงแห่งพระธรรมแล้ว ยังเบื่อหน่ายได้เมื่อได้ฟังธรรม ทั้งๆที่พระธรรมนั้นคือสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตมหาศาล เป็นความจริงของชีวิต เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเรา จึงไม่ควรปล่อยให้ตัวเองอยู่กับความมืดหรือความไม่รู้ เช่นนี้ต่อไป เพราะชีวิตจะไม่มีวันพ้นจากความทุกข์ไปได้ เมื่อเราโชคดีได้เกิดมาเป็นมนุษย์ หากไม่รีบหาทางดับทุกข์ ชีวิตก็จะจมอยู่แต่ในกองทุกข์เรื่อยไปไม่สิ้นสุด การที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบแสงแห่งพระธรรมแล้ว ก็ควรจะนำพระธรรมนั้นไปปฏิบัติให้เกิดมรรค เกิดผลแก่ตนเอง ทำตัวเองให้หลุดพ้นจากความทุกข์ คนที่เกิดมาได้พบพระพุทธศาสนาจึงนับว่าเป็นโชคอันยิ่งใหญ่ของชีวิต ที่ไม่ต้องเสียเวลาไปค้นหาหนทางดับทุกข์ด้วยตนเอง แต่มีพระพุทธเจ้าได้ค้นพบทางดับทุกข์ และนำมาเปิดเผยไว้แล้ว เพียงแต่ปฏิบัติตามสิ่งที่พระองค์สอนเท่านั้น ก็สามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ ความโชคดีเหล่านี้หลายคนมองไม่เห็น เหมือนไก่ได้พลอย ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นั้น มีคุณค่ามหาศาล วิธีที่จะทำให้พ้นจากสังสารวัฏในทางปฏิบัตินั้น เบื้องต้น ต้องศึกษาให้เข้าใจในปฏิจจสมุปบาท ซึ่งเป็นหลักแห่งความสัมพันธ์กันของเหตุปัจจัยต่างๆ เมื่อศึกษาได้แนวทางแล้วก็ลงมือปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน เพื่อตัดวงจรปฏิจจสมุปบาทนั้น ชีวิตทุกชีวิตล้วนแต่หมุนวนไปตามหลักปฏิจจสมุปบาท หรือตามเหตุปัจจัยต่างๆที่ตนกระทำไว้ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเรามองดูสิ่งต่างๆ ตาเห็นรูป หรือที่เรียกว่าจักขุประสาทกับรูปารมณ์มากระทบเข้า เป็นเหตุทำให้เกิดจักขุวิญญาณขึ้น จักขุ ประสาทคือประสาททางตา รูปารมณ์คือรูปที่เป็นสีต่างๆ เมื่อกระทบกันแล้วเกิดอาการเห็นรูป อาการเห็นรูปนั้นเรียกว่าจักขุวิญญาณ จิตที่เกิดอาการเห็นรูปขึ้นมาก็เกิดความชอบใจไม่ชอบใจ หรือยินดีไม่ยินดี กระบวนการที่เกิดขึ้นนี้เรียกว่าเป็นการหมุนไปของปฏิจจสมุปบาท การที่เราเห็นสิ่งต่างๆแล้วชอบใจไม่ชอบใจนั่นแหละ เป็นตัวก่อให้เกิดความอยากได้ ไม่อยากได้ ความหวงแหน การแข่งแย่ง การยึดติดยึดมั่นตามมา ความยึดมั่นนั้นเป็นกิเลส ชีวิตเราก็จะทำสิ่งต่างๆตามอำนาจกิเลสนั้น พระพุทธเจ้าจึงสอนให้ตัดปฏิจจสมุปบาทให้ขาด ไม่ปล่อยให้มันพาหมุนไปตามอำนาจเช่นนั้น วิธีการตัดวงจรแห่งปฏิจจสมุปบาท ทุกคนสามารถตัดให้ขาดได้ด้วยตนเอง ไม่มีใครตัดแทนเราได้ เหมือนเราป่วยแต่ให้คนอื่นกินยาแทน เราก็ไม่มีวันหายจากโรคภัยไข้เจ็บได้ ผู้ป่วยต้องกินยาเอง ความทุกข์ของแต่ละคนก็ต้องกำจัดออกจากวังวนแห่งสังสารวัฏเอง สาเหตุที่ทำให้คนแต่ละคนตกอยู่ในวังวนของสังสารวัฏนั้น มีตัวอย่างให้เห็นมากมาย เช่น เมื่อเราเห็นรูปทางตา หรือเมื่อจักขุประสาทกับรูปารมณ์กระทบกันเข้า จักขุวิญญาณเกิดขึ้นและผัสสะก็เกิดขึ้น เรียกเต็มๆว่าจักขุสัมผัส เมื่อผัสสะเกิดขึ้นเวทนาคือความยินดี หรือความยินร้ายก็เกิดขึ้น เกิดความชอบใจไม่ชอบใจ และการที่ปล่อยให้ความไม่ชอบใจ หรือความชอบใจเกิดขึ้นจากการเห็น การได้ยิน การลิ้มรส การสัมผัส จากอารมณ์ที่มากระทบทางใจนี้ เป็นการปล่อยให้วงจรแห่งปฏิจจสมุปบาทพาหมุนไป วิธีปฏิบัติที่จะไม่ให้ปฏิจจสมุปบาทพาเราไป คือการตัด ปฏิจจสมุปบาทให้ขาด ในขณะที่ผัสสะเกิดขึ้นจะต้องตัด ที่ผัสสะให้ขาด อย่าให้มันต่อไปถึงเวทนา ซึ่งทำให้ได้จากการใช้สติกำหนดหยุด อยู่เพียงสักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าได้ยิน สักแต่ว่าริมรส สักแต่ว่าสัมผัส สักแต่ว่าอารมณ์ที่มากระทบใจเท่านั้น อย่าให้เกิดความรู้สึกที่ว่าเราเห็น เพราะคำว่าเรานั้นหมายถึงอัตตา ความมีตัวตน จึงให้เพียงสักแต่การเห็น ไม่มีตัวผู้เห็น อย่าให้เห็นเป็นหญิง ชาย เป็นดี ไม่ดี เป็นชอบ ไม่ชอบ เป็นพอใจ ไม่พอใจ ทุกสิ่งทุกอย่างให้สักแต่ว่าเท่านั้น สักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าได้ยิน ไม่ปรุงแต่งต่อไป ไม่ใส่อารมณ์กับความรู้สึก ไปกับสิ่งที่เห็นหรือสิ่งที่ได้ยิน กำหนดพิจารณาตัดให้ขาดลงตรงที่ผัสสะนี้เป็นประจำ ก็สามารถตัดวงจรแห่งสังสารวัฏได้ ไม่มีการปรุงแต่ง ไม่มีการยึดติด ยึดมั่นอีกต่อไป ในความเป็นจริงจักขุประสาทก็ดี รูปารมณ์ก็ดีที่เกิดขึ้น มันเกิดเพียงชั่วขณะแล้วก็ดับไป เมื่อมันมากระทบกันเข้า เกิดเป็นจักขุวิญญาณ จิตขึ้นเพียงแวบเดียวแล้วก็ดับไปในทันทีทันใด เปรียบเหมือนหินกับเหล็ก กระทบกัน แสงไฟที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแวบเดียวแล้วมันก็ดับไปในทันที หากผู้ปฏิบัติเพียรพยายามใช้สติพิจารณาความเกิดดับของสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง เห็นก็เพียงสักแต่ว่าเห็น ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน แล้วการเห็นการได้ยินก็ดับหายไปเพียงเท่านั้น มันไม่เลยไปถึงว่าเป็นเราเห็น ฉันเห็น นายนั้นเห็น นางนี้เห็น มันหยุดอยู่ที่สักแต่ว่าเห็น การตัดตรงผัสสะนี้เองจะทำให้วงจรแห่งปฏิจจสมุปบาทขาดสะบั้นลง ไม่มีอำนาจหมุนต่อไปอีก คือไม่เป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา ตัณหาต่อไป ผู้ที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานจึงต้องกำหนดให้สักแต่ว่าอยู่บ่อยๆ มันกำหนดให้ขาดบ่อยๆ จนมีฌานแก่กล้าขึ้น ก็จะตัดสังสารวัฏได้อย่างเด็ดขาด เมื่ออ่านมาถึงตรงนี้ ผู้อ่านเองก็ทำไม่ได้เช่นกัน เนื่องจากว่าเกิดขึ้นเร็ว มีสติไม่รู้เท่าทัน เมื่ออ่านก็ได้ปัญญานะคะ ก็จะฝึกให้มากขึ้น มีสติ แล้วก็สักแต่ว่าได้ยินมากขึ้น มาต่อกันค่ะ การตัดตรงผัสสะนี้ทุกคนไม่ว่าจะอยู่ในสังคมเมือง สังคมชนบท ก็สามารถกระทำได้ทุกที่ทุกเวลา เมื่อเห็นสิ่งใดรับรู้สิ่งใดก็ให้สักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าได้ยิน ไม่มีการปรุงแต่งให้เกิดความชอบใจไม่ชอบใจ การปฏิบัติเช่นนี้ หากเรายังไม่มีบุญขั้นถึงบรรลุมรรคผลนิพพาน อย่างน้อยก็ทำให้เราสามารถจัดการกับอารมณ์ต่างๆ ได้เป็นอย่างดี และชีวิตจะมีความสุขมากขึ้นทันที การปฏิบัติแบบนี้จึงเห็นผลทันตา ปกติเราจะมีทวาร6 คือตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เพื่อรับรู้อารมณ์ภายนอก ทุกคนทั่วโลกก็เช่นเดียวกัน ไม่มีใครแตกต่างไปจากเรา ในขณะที่ตื่นขึ้นมาอารมณ์ภายนอกทั้ง6คือ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ และธรรมารมณ์ ล้วนเข้ามาปรากฏแก่ทุกคนทั้งสิ้นเหมือนกัน ผ่านทวารทั้ง6นี้เป็นท่อเชื่อม หากใครไม่ระมัดระวังรักษาด้วยสติให้ดี อารมณ์ภายนอกทั้งหลาย ก็จะไหลบ่ากเข้ามารบกวน ชวนให้หมุนไปตามอำนาจของปฏิจจสมุปบาท สติจึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามหาศาลที่จะคอยกั้นไม่ให้หลงไปตามอารมณ์ที่มากระทบ อารมณ์แบ่งออกเป็น2ลักษณะคือ อารมณ์บัญญัติและอารมณ์ปรมัตถ์ ในหนังสือยังเขียนอธิบายถึงอารมณ์บัญญัติและอารมณ์ปรมัตถ์ นะคะว่าเป็นลักษณะอย่างไรนะคะแล้วก็มีวิธีการอย่างไร นะที่จะทำให้หลุดออกสังสารวัฏนั้น แล้วก็วิธีการดับ วงจรนั้นนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือปฏิบัติ ไปเรื่อยๆ ปฏิบัติไปเรื่อยๆ ให้เกิดความชำนาญ นะคะ แล้วการพ้นทุกข์เนี่ยไม่มีใครสามารถทำแทนกันได้นะคะ ต้องลงมือทำด้วยตนเอง เพราะฉะนั้นชีวิตเราจะมีความสุขหรือความทุกข์ จะดีจะเลวเราเป็นคนกำหนด ถ้าอยากพ้นทุกข์ก็ต้องทำความเพียรด้วยตัวเอง ไม่มีใครมาทำแทนเราได้ เมื่อเรารู้เห็นทางดับทุกข์เช่นนี้แล้ว จงอย่าปล่อยให้ลูกศรเสียบอยู่กลางอกอีกต่อไป รีบถอนลูกศร คือความทุกข์ให้เร็วที่สุดก่อนจะสิ้นลมตายจากไป นะ อันนี้ก็คือที่ผู้เขียนเขียนไว้นะคะ เปรียบความทุกข์เป็นเหมือนดั่งศรที่ทิ่มไปในอกนะคะ ก็ถ้ารู้วิธีการดับทุกข์แล้วก็รีบดึงศรนั้นออกจากอก จะได้ช่วยบรรเทาความทุกข์นั้นได้นั่นเองนะคะ ก็ฝาก กดติดตาม นะคะ กดถูกใจนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับ ผู้จัดนะคะ มารีวิวเรื่องราวดีๆให้ทุกท่านได้ฟัง จริงๆตั้งใจนะคะว่าการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ให้ใดๆก็คงไม่ดีเท่ากับการให้ ธรรมะชโลมใจ ก็ขอให้บุญกุศลส่งผล ให้มีแต่ความสุข กายสุขใจ ทั้งผู้ฟังและผู้อ่าน ตลอดกาลนานเทอญด้วยนะคะ พบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ